น่ะขึ้นข้างหน้านะ ปลาขึ้นแล้วนะ โอ้พอดีเลย
เลย
เทโพ
โอ้โหก็ไม่มีครับตอนนี้
กี่เซนนะ
3 เซนครึ่ง
3 เซนครึ่งสั่งว่าดีกว่า
ปลาใหญ่ก็เข้าได้ เทโพครับเทโพ
<laughs>
โล5 โลครับ
เดินดีๆฮะ
เดี๋ยวรอลุ้นจะเข้าไม่เข้า
เดินดีๆแล้วกัน5 โล
เงียบนะครับตอนนี้
ไม่มีชนเลยไง
โอ้โหเงียบ
ผมเดินไปไม่ได้ครับมันไม่มีที่เดินเป็น โค้งเหล็ก เดินลำบาก ไหนเป็นม้วนดึงร่องไหนนะ ร่องนี้ร่องนู้น
ไม่เข้าละ
ชนมั้งวะนะ
ขึ้นเมื่อกี้ไม่เข้าเลย
ก็ทอดช้ามัวคุยอะ
เข้าต้องชนเลยที่ยืดยัดยืดยัด
ครับ ลุ้นกันครับ
รอลุ้นนะ
ยังไม่ถึงพื้นอีกนะ
ถึงแล้ว ลองเข้าเผากันตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่
<laughs>
เข้า
เอาครับ เราจะสาวขึ้นมาตรงนี้
ที่ขึ้นพอดีนะ เข้าจัง
มีไหม
เงียบจริง เนี่ย
ยังไง
เดี๋ยวเฉยเฉย
ทอดแหหรือมาล้างแห
ทอดแหไม่ได้ล้าง หวังได้ปลาเนี่ย
เฮ้ยได้ไง
เอาขึ้นมาแล้ว2 ตัว
2 ตัว
ตรงนี้เห็นแล้วเห็นตัวแล้วตัวแล้ว
เพียน
ก็เสีย
ข้างล่างมีไหมนะ
ข้างล่างยังไม่รู้ต้องลุ้นก่อน ลุ้นก่อนลุ้นก่อน อ้าว
มีไหมตะเพียนตะเพียน
เพียน3 4 ตัว
ได้ครับ ได้แกงส้ม
ได้แล้ว
ได้แกงส้มได้แกงส้มโจ๊ะ
ได้แกงส้มแล้ว
เนี่ย สวยสวยตัวใหญ่อยู่ 3-4 ตัวโจ๊ะ